แผนแตกเลยหมาวิ่งใส่เลยครับ โอ้โหว่าจะถ่ายใกล้ๆสักหน่อยบินหนีหมดแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเห็นไก่ป่านะครับสองตัวนะครับ เลยตั้งใจว่าจะแอบถ่ายนะครับ มาดูกันครับว่าผมจะถ่ายไก่ป่านะครับ ใกล้ๆได้หรือไม่นะครับ โดยไก่ป่านี่เป็นไก่ป่าแท้นะครับ ไม่ใช่ไก่แจ้ที่ผมเลี้ยงไม่ใช่นะครับ ไม่มีนะครับ เป็นไก่ป่าจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะแอบย่องไปใกล้ๆนะครับ ว่าจะได้เห็นชัดๆหรือไม่นะครับ ติดตามดูครับ
แอบถ่ายไก่ป่าครับทุกคน ตอนนี้เราบังต้นไม้อยู่นะครับ แผนแตกเลยโอ้โห <laughs> แผนแตกเลยหมาวิ่งใส่เลยครับ โอ้โหว่าจะถ่ายใกล้ๆสักหน่อยบินหนีหมดแล้ว <laughs> ตายกันเลยครับ โอ้ย ไปไหนหมดแล้วนี่ <laughs> ทั้งไก่ป่าสองตัวนะครับ ไก่ป่าสองตัวแล้วก็มีกระรอกด้วยวิ่ง โอ้โห ไอ้พวกนี้ นะครับ กำลังจะเดินเข้ามาใกล้แล้วเชียวนะครับ นั่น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  กระรอกครับ มันวิ่งไล่กระรอกครับ เออ พวกนี้ก็เป็นนักล่า เหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ล่าพวกกระต่ายพวก อีเห็นก็กัดตายมาหลายตัวแล้วนะครับ โอ้
สรุปนะครับแผนแตกนะครับไม่รู้เจ้าหมาสามตัวนะครับย่องมาข้างหลังตอนไหนนะครับ ทำให้ ถ่ายยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ